Playzone เว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับคนชอบเล่นเกม จำหน่าย item code ไอ ดี เกม บัตรเติมเงินมือถือ บัตรเติมเกม อุปกรณ์ gaming gear และสินค้าไอทีทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีโดยผู้ใช้กว่า หนึ่งแสน คน ครบเครื่องเรื่องเกมต้อง Playzone เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ยังไม่เคยขุดเหมืองเลย
เดี๋ยวพาไปไปเดี๋ยวไปก่อน
เอาฮอไว้เปล่า
อ่ามีคนสลบพอดี
นอกเมืองหรือในเมืองวะ
เดี๋ยวเอาฮอไปก็ได้มาสวดไปไกลอยู่
เอาฮอไปเอาฮอไปเอาฮอไป เฮ้ย เอาว่ะได้ขับ ได้ขับฮอแล้ว โอเคครับ เอาฮอไปครับ
โอเค
เฮ้ย ได้เคสขับฮอแล้วว่ะ เนี่ยเขารู้นะครับว่าผมขับฮอเก่งเนี่ยเขาเขาจะให้ผมขับนะครับ เอาว่ะ ได้ขับฮอโหตอนกลางคืนด้วยนะประเด็น โหแล้วตอนกลางคืนด้วยมองโคตรยากเลย
อ่า
โหยมองยากจริงๆนะเนี่ย ฮอตอนกลางคืนเนี่ย โหชิบหายแล้ว เฮ้ยเช้าแล้วว่ะ เฮ้ยเช้าแล้ว
คือว่าเฟี้ยว
โหมองไม่เห็นเลยเลย โหดูดิ มืดมืดแบบ มืดแบบมืดตึ๊บอะคือแบบ โอ้โห
ให้ทายบอกว่ามันสูตรเขียวหรือไม่ก็เป็นในพวกเอตีน้อย
อยู่แถวๆเขาแบบนี้
มีไม่กี่คนหรอก
ไหนวะ
นี่ไง
เห็นไหม ผมไม่เห็น อ๋อโอเค
นี่ไงเลสโก
เอาวะ เอาเรื่องอยู่ ขามาไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่ขากลับที่ต้องลงจอดบน บนเนี่ยไอเนี่ย บนโรงพยาบาลอ่ะยากนะครับ ขามาไม่ค่อยเท่าไหร่ที่มันกว้างไงแต่ขากลับคือต้องไปจอดบนตึกอ่ะคือแบบ เอาเว้ย skill skill การขับหอขั้นเทพ นี่ยืมฮอใครมาเนี่ย
อะไรนะฮะ
ไปยืมฮอใครมาครับ
เออแพนด้าซื้อมาให้อะ
อ๋อ โหอยากได้มั้งอ่ะ
เอามาผมโอนให้ ผมไม่ได้ใช้อยู่ดีอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไม่ไม่ค่อยได้ใช้เหรอ
ใช่ ขับไม่ค่อยเก่งก็เลยไม่ค่อยได้ใช้
อ๋อ แล้วแต่หมอเลยแล้วกัน
งั้นเดี๋ยวผมให้อะ
โอเคครับ โอ้เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเดี๋ยวก็ได้เป็นหมอเดี๋ยวก็ได้ซื้อแล้วนี่ ใช่ป่ะหรือว่า
ใช่ใช่ใช่
หรือว่าต้องมียศ
ต้องมียศหมอก่อน
อ่า โอซีแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
อ่า เกิดมาตายอะครับ
น้ำกับอาหารป่ะครับ
เออ เกิดมาแล้วตายใช่ไหมครับอาจจะเป็นเพราะว่าเออ
ใช่ครับใช่
เมื่อคืนน่ะอาจจะแบบว่าคุณอาจจะสลบอยู่ซะแล้วก็เผลอแบบดิสออกจากประเทศอ่ะ
เมื่อคืนหลุดครับ คือเมื่อคืนไม่มีหมอ
นั่นแหละ อ่าฮะ
แต่แล้วมันน่าจะหลุดอะครับ
ครับผมนั่นแหละมันก็เลยเป็นอย่างนั้น
โอ้โหลงอย่างเป๊ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ หมอสวดกุญแจเดี๋ยวขอเลขด้วยหมอสวดผมให้กุญแจ
สองสองสามครับ <laughs> เฮ้ยว่ะได้ได้กุญแจฮอเฉยเลยว่ะ โอเคครับผมขอบคุณครับ เอาว่าอยู่ๆก็ได้เป็นเจ้าของฮอว่ะ คนขับฮอเก่งก็อย่างนี้แหละครับนะเออ ได้ฮอได้ฮอได้ฮอใช้แล้วเว้ย มีใครมาวะไม่น่ามี เขามีกฎประเทศออกมาแล้วนี่ว่า ถ้าไม่นอนมีความผิด
ใช่เหรอ
ใช่ผมเห็นดูในประกาศหมอมั้ง เคสเข้าเคสเข้า
นอกเมืองอีกแล้วหมอสวด
โอเคครับจะไปไหมครับ
เออไม่ได้ไปผมเอารถ รถนีออนมา ไม่อยู่ไกลด้วย
โอเคงั้นผมไปนะ
โอเคฮะ
เฮ้ยเคสนอกเมืองอีกแล้วว่าขับฮออีกแล้ว ได้ขับฮออีกแล้วไปเลยจังวันนี้ตอนเช้าด้วย มันมันอยู่ที่วงแดงมันมันคืออะไรอะ
วงแดงมันคือโต๊ะครับอาวุธนะฮะ
อ๋อมันมันผิดกฎหมายไหมตรงนั้น
ตรงนั้นไม่ผิดกฎหมายฮะ
อ๋อโอเคครับ
นั่นแหละ ครับผม
โอ้ยกระตุก โอ้ยกระตุกอะไรวะเนี่ย งาโชว์ โชว์ skill การบินต่ำครับผมไงไง เลาะเข่าด้วยเป็นไงอ้า เฟี้ยวจัด งาโถ skill การบินต่ำ เอาเรื่องอยู่ แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มี ฝนตกไหม สบายดีนี่มันคุกดีว่ะ เออ เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า ปุ๊บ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 อย่าบอกนะโดนปั๊มระเบิดอ่ะ ฮึมว่าแล้ว ฮึม สูตรเขียว
หมอครับหมอ
ครับผม
ให้ให้เข็มได้ไหมครับเนี่ยให้เข็มได้
ต้องไปที่โรงพยาบาลนะดิครับ
อ๋อ
เคสเยอะไหมครับ ในประเทศ
ก็พอใช้ได้นะหมอวนัทลองเข้าเข้ามาหาผมหน่อยเลยผมเหงา
กี่คนกี่คนนะในประเทศตอนเนี้ย
เออยี่สิบแปดจะสามสิบ
สามสิบ
ตอนตอนใช่ใช่อีกสองคนสามสิบ
อืม
เยอะนะเยอะนะ
ดีไป
โอ้โห บี เอส ซี พา
พี่เป็นนักแบกศพเหรอครับ
อาจจะได้เข้าตอน
<laughs>
เย็นๆน่ะเพราะว่า ตอนนี้เน็ตมีปัญหาอีกแล้วใช้ไม่ได้เลยได้ใช้เน็ตข้างบ้าน
โอ้โคตรชั่วเลย
แย่มากเลย
เป็นหมอต้องทำอย่างนี้แหละเอาจริงๆ
เหี้ย
ต้องไปแบกคนนะครับ
เดี๋ยวคนกดไลค์สิบห้าคนแล้วเนี่ยแม่งเท่ากับกูเลยไปเลย
แค่มือถือเอ้ยแค่จักรยานนะไอ้เหี้ยคนแบบ
เหี้ยแม่งเท่ากับกูเลยกูงงเลยแม่งเท่ากับกูเลย
เออกูหกห้าคนเองฮัลโหล
สิบห้าคนเองสมชายยี่สิบกว่าคนนะ
เยอะเกิน
ใช่
หลีเสียง หลีเสียงหมอใน Discord ก่อน เสียงดังชิบหายเลย เป็นหมอต้องทำทุกอย่างนะครับ ต้องไปแบกคน ต้องไปอะไรนะ เวลาคนกดเรียกนะ เออ
ไปกินครับเนี่
ทำไมใช่มีรถเยอะ
ย
มีรถคันละห้าแสนกับโคเมดแล้วอ่ะมันคืออะไรอ่ะทำไมเขามีรถไวกัน
<laughs> เขามานั่นเปล่าเขาเข้าประเทศมา มาเยอะๆไง
ใช่
รวยจัด ถ้ามีรถโดเนทเนี่ยโอ้บอกเลย
อืม คนนี้เป็นใครวะ ช่างเหรอ ทำไมแต่งตัวงี้วะ
ไปเล่น พับจี อะไรดีกว่า จี ที เอ วี เล่นไม่ได้เน็ตช้า
Something by Heart in Head ไปรับ ไปรับนอกเมือง นอกเมืองเท่าไหร่วะ นอกเมืองพันหนึ่งโห ก็จะเป็นสองพันสาม
ผู้ชายโบนัสเข้ามาทีโบนัสโบนัส วันนัดอยู่ปะเนี่ย ชิบหายแล้วกู
เป็นไรครับ
แต่ครับ
กดจุดไว้เลยเดี๋ยวผมไป
โอเค
ฮัลโหลครับ ค่ารักษาพันสามไปรับนอกเมืองพันหนึ่งนะ ผมใส่บินไปแล้วนะครับ ก็รบกวนไปนอน ห้าวันด้วยครับ ฮัลโหลคุณ
ขอบคุณครับหมอ
She says that she loves me, she just wants to fuck me. Got me feeling something, got me feeling nothing. Alcoholic junkie, says she thinks I'm funny. Think I might get.